สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับเป็ดอีกเช่นเคยนะครับผมเป็ดอยากจะฝากให้เพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของเป็ดด้วยนะครับ วันนี้นะครับเป็ดมีขั้นตอนวิธีการสมัครตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ เกี่ยวกับสินเชื่อกรุงไทยเปเด็กถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกันได้เลย ก็ก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่แอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กนะ และให้เพื่อนๆเนี่ยมองที่มุมด้านล่างนะเพื่อนๆจะเจอคำว่าบริการตรงนี้เลย ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปนะครับ ในส่วนของหน้าถัดไปนะเพื่อนๆจะต้องมากดคำว่าสมัครสินเชื่อนะปุ่มตรงนี้วงกลมไว้ให้เห็นไหม พอกดปุ่มสมัครสินเชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเจอคำว่าสินเชื่อเปเด็กนะให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปเลยพอเพื่อนๆคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้องระบุอาชีพวงเงินที่ต้องการ แล้วก็เลือกจำนวนเดือนที่ต้องการผ่อนนะครับ มายังหน้าถัดไปนะผมเพื่อนๆก็ต้องกดปุ่มคำว่าติ๊กถูกนะแล้วก็กดยอมรับข้อตกลงของผลิตภัณฑ์นะครับ และตัวอย่างการคำนวณสินเชื่อเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวอย่างการคำนวณสินเชื่อที่เพื่อนๆขอมานะครับ ส่วนหน้าถัดไปนะครับจะเป็นข้อมูลรายละเอียดนะครับ ที่เขาจะให้เพื่อนๆได้เอาไปอ่านนะครับผมพอเพื่อนๆเข้าใจแล้วนะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เข้าสู่หน้าส่วนบุคคลนะครับ สามารถใช้แก้ไขได้เฉพาะที่ทำงาน หรือสามารถแก้ไขในอีเมล หรือเบอร์โทรอะไรประมาณนี้ในส่วนของหน้าข้อมูล setting นะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลที่ผู้ใช้ต้องการติดต่อสาขาเพื่อแก้ไขนะตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดแก้ไขข้อมูลที่ปุ่มด้านล่างได้เลย ถ้ามีการแก้ไขอะไรยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆตรวจสอบข้อมูลให้ดีนะครับ แล้วเลือกคำว่าถัดไปนะมันก็จะเปลี่ยนมาที่หน้านี้นะครับ ผู้ใช้เนี่ยกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเลยการศึกษาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อกับสถาบันทางการเงินนะครับ และกดดำเนินการถัดไปได้เลย หลังจากนั้นกดถัดมาแล้วนะครับ จะมาอยู่ที่หน้าการยืนยันข้อมูลผู้ใช้สามารถตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลอีกทีได้นะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดในส่วนหน้านี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถตรวจเช็คให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเพื่อนๆตรวจละเอียดแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็จะเจอคำว่า ยืนยันเพื่อดำเนินการต่อนะครับ เพื่อนๆกดปุ่มยืนยันสีฟ้าด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับพอมาในส่วนตรงนี้นะเพื่อนๆกดยืนยันเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดคำว่ายินยอมแล้วก็กดยืนยันอีกครั้งนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบฟอร์มให้เราอ่านนะ พอกดยืนยันเสร็จแล้วมันก็จะเข้าสู่หน้ายินยอมให้เราอ่านสรุปอีกทีนึงนะครับ ว่าข้อมูลเพื่อนๆถูกต้องไหมแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะพอเลื่อนมาด้านล่างแล้วก็จะกดยินยอมอีกครั้งนึง ส่วนสุดท้ายนะครับ มันก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยใส่รหัสยืนยันความปลอดภัยของเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นรหัสเข้าแอปพลิเคชันของเพื่อนๆเลยพอกดรหัสเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะแสดงสถานะทางการสมัครนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยขอเท่านี้อัตราดอกเบี้ยเท่านี้อัตราการผ่อนกี่เดือนนะครับ ตามที่เพื่อนๆเลือกแล้วพอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดปุ่มขยายเวลาอัปโหลดเอกสารนะครับ เพื่อนๆจะเห็นรูปนาฬิกานะครับ สามารถกดไปเลย พอกดเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูเอกสารและการอัปโหลดนะครับ เพื่อนๆก็อัปโหลดเอกสารได้เลย พอเพื่อนๆรู้เรียบร้อยนะครับ ให้เลื่อนมาเพื่อดูรายละเอียดที่อัปโหลดที่ต้องการนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะก็จะเจอพอกดเข้าไปนะผมเพื่อนๆก็สามารถอัปโหลดเอกสารตามที่แอปพลิเคชันได้แจ้งเลยนะครับ อัปโหลดได้เลย หลังจากนั้นนะครับ ก็ ส่งใบสมัครแสดงนะครับ แล้วก็กดปุ่มคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ มันก็จะ จบเป็นการยื่นสมัครนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับผมแค่นี้นะครับ ขั้นตอนการสมัครขอสินเชื่อ